ครับ สวัสดีครับ ผม สมปองวงชาลีนะครับเนาะ ก็เป็นเจ้าของฟาร์มหอย อ่าบ่ว่าสิเป็น หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็
อันนี้
หอยลูกผสม
อันนี้ไข่ยังนี่ครับไข่หอยพันธุ์ยังนี่ครับ
อันนี้ก็คือไข่หอยพันธุ์ลูกผสม
ลูกผสมนะครับ
อ่าเชอรี่สีทองนี่หัวตะออกในน้อยหนึง ในสองกระจาด ภายในสองเดือนก็คือสิมีแบ่งปัน พี่น้องชาวเกษตรอยู่
อ๋อครับไข่ไข่ยังไงนี่ครับไข่นี่
ไข่นี่พ่วง คือถือว่าพ่วงพ่วงละยี่สิบบาท
ครับผม
พ่วงละยี่สิบบาทสำหรับไข่ อ่า
แล้วฟักออกเป็นตัวหอยครับ
หอย ทักฟักออกเป็นตัวหอยแล้วนี่ก็สิเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้ใกล้แล้ว อันที่ฟักออกแล้วก็มี
นะครับ
อันจังซี่ก็คือ เริ่มฟักแล้ว
อ๋อ
อยู่ในนี่ที่เขาเห็นขาวๆนี่แม่นหมดแล้วนี่ น้อยแห้ง
อันนี้ขาวๆเป็นฟักแล้วเด้เนาะครับเนาะ
ก็สิประมาณเป็นหมื่น ครับขาวๆนี่คือฟักแล้วช่วงที่ขาวๆเป็นขุยแล้วคือเขาแตกแล้วเขาเขาลงลนลงน้ำแล้ว
อ๋อนี่เห็นไหมครับที่เกาะอยู่นี่ครับ
อ่านี่นะขาวๆน้อยๆนี่แม่นหมด แต่ว่าส่วนที่เป็นขาวๆนี่ก็คือเป็นเป็นเปลือกไข่น้ำครับเป็นแต่เป็นลักษณะเป็น
อ๋อที่ฟักออกไปแล้วเห็นไหมครับ
ขาวๆน้อยๆขาวขาวแห้งนั่นคือขาว ขาวเปลือก
อ๋อ
แต่ว่าขาวอมเท่าในจักน้อยนี่น้อยๆนั่นคือเป็นโต
ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งตัวนะครับ
สำหรับอันนี้ก็อายุก็ประมาณ เดือนครึ่งครับเดือนครึ่งหลังจากวางไข่หลัก
เดือนครึ่งนะครับ
หลังจากที่ว่าเอาไข่ลงบ่อ
อืม
นี่อายุของเขาเดือนครึ่งกับพร้อมและพร้อมจำหน่ายนี่ก็คือราคา ตัวละบาท
ตัวละบาทเนาะครับ
ครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้หอยผสมมาครับเนี่ย
ลูกผสมครับลูกผสม
ลูกผสมเนาะครับ
ก็สิประมาณ อีกสามเดือนไข่แน่นอน
ครับ
เห็นไข่
อันนี้ก็ไข่ลูกผสมมันบ่ครับนี่
อันนี้สิเป็นเชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทองนะครับ
แล้วก็ลูกผสมสีทอง มีสีทองมีสองอย่าง
นะครับ
อ่าลูกผสมสีทองนี่คือเนื้อเขาสีบ่ขาวแต่ถ้าเป็นเชอรี่สีทองนี่เนื้อเขาสีขาวรสชาติดี
อืม
เนื้อมันนุ่ม
ครับผม แล้วให้อาหารยังไงครับ
ให้อาหารนี่ตอนนี้ผมเร่งแน่ผมก็ให้แบบ เอ่อมือละเทื่อ
มื้อละเทื่อครับให้เป็นอาหารยังครับ
ครับ อาหารก็เป็นหัวอาหาร ปลาดุกน้อยเม็ดน้อย
นิดหน่อยนะครับ
ครับ เอ่อตรงนี้คือปริมาณก็สิอยู่บ่อละสองร้อยตัว
บ่อละสองร้อยตัวนะครับเนาะ
ก็มีตายแน่ช่วงมันร้อน
อัน อันนี้อายุอายุจักเดือนครับนี่
อายุประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนครับพร้อมจำหน่ายบ่นะครับ
ครับประมาณห้าเดือนพร้อมคืออันนี้รุ่นนี้ก็สิอีกราคาหนึ่ง คันผู้ใดต้องการใน อ่าที่ว่าพร้อมสิไข่แล้วอันนี้บ่เกินเดือนแต่ว่าตัวใหญ่ไข่แล้วได้ในบ่อนี่ก็ได้ สังเกตว่ามันเริ่มไข่แล้ว
อืม ผสมมันบ่ครับนี่
ผสม ด้วยอันนี้ลูกผสม
เห็นสีทองไหมครับไม่ใช่เนาะครับ
สีทองสีทอง อันนี้บ่อหนึ่งกำลังเริ่มไข่แล้วถือมือละ อ่าถือมือละพันตัวแล้วสำหรับ
โอ้ โห
อ่าเชอรี่สีทองนะ
นี่ครับ
ฝากออกเป็นตัวก็สิได้แบ่ง
เบิ่งเนื้อ
พี่แบ่งน้องอยู่
นี่ครับเนื้อของเขาเป็นสีทองนะครับเนาะ
เนื้อสีทองตัวนี้ บ่อละสองร้อย
บ่อละสองร้อยตัว
บ่อละสองร้อยตัวให้อาหารกับประมาณกำกำบ่เต็มครับกำบ่เต็ม แล้วก็เบิ่งใส่มันมา คันเบอร์ใหญ่ล้วนหมดแล้วเริ่มไข่หลายแล้วก็ให้กำง่างจักหน่อยเทื่อเดียว
อืม
ก็เบิ่งว่ามันเหลือบ่เหลือพร้อม
แล้วราคาหอยสีทองครับ เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นี่คันเบอร์นี่นี่มันสิอยู่ราคาคู่ละคู่ละแปดสิบถึงคู่ละร้อย
คู่ละแปดสิบถึงร้อยนะครับ
ครับแต่ถ้าทำจอมก้อย
แบบเบาะครับ
คันอายุประมาณเดือนครึ่งนี่ก็สิตกประมาณ สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่แล้วแล้วแต่ช่วง
อืม
ถ้าช่วงอึด
ครับผม
ก็สิแพงแน่ก็สิประมาณเศร้าหนึ่ง
ครับ
อันตัวละเศร้านี่ก็สิประมาณสองเดือน สองเดือนสองเดือนครึ่งบ่เกินสามเดือนคือไข่แน่นอน คือจังสี่หอตะใหญ่มาได้แค่สองเดือนหนึ่งเด้นี่
อันนี้สองเดือน
แต่ว่าซื้อมานั่นคือตัวละเศร้า
ซื้อมาจากฟาร์มไหนครับ
ซื้อมาจากฟาร์มฟาร์มใหญ่อยู่กาฬสินธุ์ครับฟาร์มใหญ่อยู่กาฬสินธุ์
อืม
ตัวละเศร้าบาทกะ ได้กะละมังหนึ่งกะละมังละหมื่น
โอ้โห
<laughs> ว่าคือตลาดต้องการอันนี้ตลาดต้องการหลาย
<laughs> แพงนะครับ แม่นครับ
เพราะว่ามีแต่ในภัตตาคารเนี่ยครับถ้าสนใจตัวนี้เป็น การเกษตรก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจแนวใหม่เนาะ
แม่นครับ
การเกษตร เป็น ทฤษฎีใหม่ก็คือว่าถือว่าเป็นตลาดต้องการหลายโทรมาแค่เฮาโทรไปถามฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่ว่าบ่มีมีคนโทรไปถามเขาเจ้าก็ให้เบอร์โทร
แล้วฟาร์มนี่
ติดต่อมา
จำหน่ายลูกบ่ครับ
จำหน่ายจำหน่ายเริ่มเริ่มมีจำหน่ายแล้วครับตอนนี้
อ๋อครับ
เป็นเป็นลูกผสมนะแต่ว่า
ครับผม
ถ้าเชอรี่สีทองเนื้อสีทองนี่กับอ่าลูกผสม อ่า สีทองนี่ก็สิมีมีแบ่งปันอยู่ประมาณอีกอีกประมาณสองเดือน
ครับ
นะในราคาย่อมเยาล่ะมันบ่บ่แพงที่เท่าเท่ากับที่ผมซื้อมาดอก
อ๋อถ้าใครอยู่ฟาร์มนี่ขายเท่าไหร่ครับถ้าส่งบ่ครับ
ขายกับขายทรงขายทรงอยู่
ขายส่งเนาะครับเนาะ
คันคันเอาหลายกับมันกับว่ายี่สิบดอกกะกะสิลดไปตามนั้นอยู่ มีแถมมีหยังพร้อม
แล้ว อ๋อ พวงจักบาทนี่ครับ
พ่วงตัวนี้มันราคาห้าสิบบาท
อืม
แต่ว่าตัวนี้สีสีเน้นขายโต สีทองเนื้อสีทองนี่ขอขอแบ่งปันเป็นโตอีกประมาณสองเดือนกว่าสิได้แบ่งปัน
ขายโตไหมครับ แม่นบ่ครับเป็นตัวดีกว่าครับชัวร์กว่าจะเป็นสีทองนะครับเนาะ
อ่า เออเป็นตัวดีกว่าประมาณบ่เกินสามเดือน
อืมแล้วเป็น
บ่เกินสามเดือนสิเห็นไข่แบบนี้ล่ะสิเริ่มไข่อันนี้อันนี้แค่เริ่มไข่ได้นี่
ตัว ครับผม
สองร้อยตัวนี่สิสิเริ่มไข่มือละ บ่อละประมาณ สี่หาไข่ก็สิประมาณอีก
อืม
บ่เกินสองอาทิตย์เพราะว่าอายุเขา เอามานี่สิสามเดือนวันที่ยี่สิบห้า
อืมเอามาแต่มื้อใดครับ
เอามาตั้งแต่วันวันที่ยี่สิบห้าเดือน เดือนธันวาปีหกสาม
อ๋อครับผม
นี่ก็เริ่มไข่แล้ว ตามจริงเนี่ยถามโทษถามฟาร์มใหญ่เพิ่นว่าอีกสองเดือน อีกเดือนหนึง โทษถ้าเดือนก่อนเพิ่นว่าอีกสองเดือน
ครับผม
อ่า
นี่ครับ
บัดนี้มันมันเริ่มไข่ก่อน
เนี่ยไข่เขานะครับ
อ่า
ไข่เชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับ
การดูแลรักษากะเพราะว่าเฮามันมันเป็นวงที่จำกัด
ครับผม
เนาะใส่สองร้อยบ่บ่แปดสิบสูงห้าสิบกะเปลี่ยนถ่ายน้ำซุมื้อครับ เพราะว่าเป็นน้ำบาดาลเฮาต้อง
น้ำบาดาลนะครับ
เฮาต้องให้ให้มีระบบน้ำหมุนเวียนแต่ละมื้อ ถึงสิบ่ให้สะอาดขาวเลยก็ก็ได้อยู่
อืม ครับผม
มันสิมีการตายถ้าเฮาบ่ล้างซุมื้อนะสองมื้อสามมื้อจังซี่ก็สิมีการตาย
อ๋อครับ
ก็ทุกมื้อ ล้างตอนเช้ามากะสามสี่โมงเช้ากะให้อาหารเลยบ่เกินชั่วโมงหนึ่งหมด
<laughs>
อ่าบ่ต้องให้เช้าแลง
ให้มือเดียวแม่นบ่ครับ
ให้มื้อเดียว อันนี้กับเดือนหนึงแล้วที่เห็นนี่เริ่มเริ่มว่าสิไปเอาจอกแล้วมื้อนี้
นี่ครับ เริ่ม อันนี้จำหน่ายไว้ครับนี่ สีทองนี่
อันอัน อันนี้สีทองนี่อีกประมาณที่สีที่ได้ขายลูกละอีกประมาณสองเดือนสีแม่แบ่งปัน
อ๋อเลี้ยง เลี้ยงขายลูกกันบ่ครับนี่
เริ่มออกไข่แล้วเลี้ยงขายลูกเพราะว่ามันมันมีหน่อย
อืม จำนวนมันหน่อยเนาะครับเนาะ
คันสิแบ่งหมู่เลยกะ มันสิเหมือนเจ้าของก็สิบ่ได้แบ่งหลายคนก็ถือว่าสิสิแบ่งในเป็นลักษณะว่าเป็นลูกก็สิบ่ทันได้ขายไข่
อืม ครับผม
ต้องรออีกสักระยะหนึ่งพอละค่อยสิได้ขายไข่
แนะนำเกษตรมือใหม่นะครับ ที่คนที่อยากเลี้ยงหอยนะครับผม
โอ้ไอไอนี่หอยนี่คือนาเลี้ยง
ครับ
อ่าการลงทุนเคยเฮ็ดเกี่ยวกับพวกงูพวกหยังพวกนี้ก็เคยเฮ็ดมาแล้วฟาร์มใหญ่พร้อม นะตัวนี้ต้นทุนต่ำ
ลงทุนต่ำนะครับ
สามเดือนนี่ยัง อ่าตอนนี้ปริมาณหอยนี่ประมาณ เจ็ดพันตัว หัวอาหารนี่แค่สอบเคิง
สอบครึ่ง
สามเดือนแล้ว
สามเดือนนะครับ
สามเดือนแล้ว
สอบครึ่งสามเดือนเนาะครับเนาะ
สอบเคิงสามเดือน โอ้แนวอื่นนี่หนักแห้งอันนี้อาหารเขาเป็นหัวอาหารนี่บ่จำกัดว่าสิให้เครื่องกำก็ได้ ให้เขาเน้นเขากินจอกพวกจอก
แม่น ให้แค่มือเดียวนะครับเนาะ
ให้ให้แค่มือเดียว มือเช้าสองสามโมงเนี่ยเขาทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำแล้วก็ ก็ให้เลย ว่านกับว่านลักษณะว่านกับว่านอ้อมๆว่านรอบๆ ว่านรอบๆบ่ให้ข้างจอก
มันก็ลูกผสม
ลูกผสมหลาย คือผลผลิตตอนนี้นี่ เอ่อมือละหมื่นกว่ามือละหมื่นกว่าโต
โอ้โห
นะ ถ้าสมมติว่าตัว ตอนนี้ราคามันก็ ก็สิบ่ถึงตัวละบาทดอก
ครับ
ที่ไปซื้อมานี่ตัวน้อยน้อยซ้ำเข็มหัวเข็มหมุดนี่
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือในภาพนี่ก็สิ สิขายตัวใหญ่กว่านั้น
แม่นบ่ครับ
ก็สิตัวใหญ่กว่านั้นซ้ำ ซ้ำเล็บ ซ้ำจอมก้อยพอละ
อื้อหือ
ตัวละบาทก็ได้คันเอาปริมาณหลายก็มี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  มีแถม
ได้ครับ ตัวซ้ำใดครับพาไปเบิ่งตัวที่จะขายครับ นี่ เอามาเลยครับ
สำหรับตัวที่สิขายเนาะ ซื้อมานำเข้าเจ้านี่ อันซื้อมานำฟาร์มใหญ่นี่คือตัวซ้ำตัวน้อยนี่ละตัวละบาท ตัวใหญ่สุดก็คือซ้ำนี่
ครับ
อ่า ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มนี่จะขายตัว
ที่ฟาร์มเฮาก็สิสิขึ้นมาก็สิคัดให้เป็นเบอร์นี่แล้วก็ลองมาแน่เพราะว่าหอยนี่บ่จำเป็นต้องทอกัน
แม่นบ่ครับ
เขาก็สิทยอยออกมาเรื่อยๆก็สิก็สิเป็นระบบหมุนเวียนก็สิประมาณนี้
แม่นบ่ครับ
ประมาณนี้ ถ้าเอาเป็น พัน สองพันสามพันก็สิก็สิแถมเป็นเป็น
แถมให้
บ่ได้จำกัดนะคือว่าซื้อหลายก็แถมหลายขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเป็นพันละ
แม่นครับแม่นคือว่านะครับซื้อหลายก็แถมหลายคือว่านะครับ
ครับซื้อหลายก็แถมหลาย
อันสำหรับ
กันตายน้ำ
เชอรี่ผสมนะครับอันนี้ครับถ้าเชอรี่สีทองนะครับ
อันนี้อันนี้ เชอรี่สีทอง
ขายประมาณจังไหนเนาะครับ
ขาย สีทองนี่บ่มีตัวน้อยเออมีตัวน้อยอยู่ เอาน้ำข้าเจ้าซื้อจากฟาร์มมานี่ตัวบ่ใหญ่ซ้ำนี่ได้ตัวละเอ่อสิบห้าบาท
ตัวละสิบห้าเนาะครับเนาะจักเดือนครับนี่
คันรุ่นนี้เขาก็สิได้สองเดือนเศษๆแล้ว
อ๋อครับผม
อ่ามาอีกอีกสามเดือนคันโตซ้ำนี่นะอีกสามเดือนก็สิว่างไข่
ครับ
ก็สิเป็นอีกสามเดือนกันโตเขาก็สิประมาณนี้
สามเดือนประมาณนี้นะครับ
ครับอีกสามเดือนก็สิประมาณนี้นี่กำลังกำลังผสมแล้วกำลังท้องแล้วล่ะนี่
อืมเบิ่งไข่ก็เต็มท่อแล้วครับ
ทย อ่าทยอยทยอยทยอยแล้ว
ถ้าสนใจติดต่อเบอร์ทางไหนครับผม
อ่าเบอร์โทรกะ ศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
สามสี่หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์เจ็ดครับ
ครับผมมีเฟซมีไลน์ป่ะครับผมถ้าติดต่อไป
เพจก็เป็น เออเบอร์นี้นะครับเบอร์เบอร์เบอร์เฟซเบอร์ไลน์ก็ได้
ครับผม
กะซื้อฟาร์มกะ อ่าสมปองฟาร์มหอยลีไอ หอยเชอรี่สีทองครับ
ครับผม
บึงกาฬ
ครับ
นะครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ ยังไงพอ
ก็ก็โอเคครับ
<laughs>